ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาทำพาสต้าคาโบนาร่ากัน ก่อนอื่นก็เติมน้ำลงไปสักก่อน ก็จะมาต้มน้ำให้เดือดกันก่อน จากนั้นจึงนำเส้นพาสต้าใส่ลงไป ต้มเส้นด้วยน้ำเดือด เขาว่าใช้เวลา 18 นาที เติมน้ำมันพืชลงไปสักเล็กน้อย มีตวงด้วยนะ แบบนี้เลย เส้นสปาเกตตี้ก็สุกจนได้ที่ ว้าว แบบนี้เลย สปาเกตตี้ของเรา ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ พาสต้าคาโบนาร่านะ